สวัสดีครับสวัสดีแม่น้ำขิงนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาสรุปแนวทางเลขแม่น้ำขิงโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
นะครับก็คือสรุปตัวเลขนะครับแล้วก็สรุปเลขธูปที่ว่าเรามาบวงสรวงกันด้วยนะครับก็คืองานบวงสรวงไหว้ครูใหญ่ที่อาสมมโนคยานะครับก็คือไปจุดเทียนคำทีไรนี่มาบนล่างตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกบนถูกล่างตลอด
ใช่ค่ะ
รอบนั้นแม่น้ำขิงจุดแรกเลยนะ169ใช่ไหม
169ค่ะ
มาทั้ง69แล้วก็6116เลย
ใช่ได้ทั้งบนและทั้งล่าง
เห็นว่าถือกันยกหมู่บ้านเลย
<chuckles> ถูกกันยกหมู่บ้านเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยเนาะก็คือปู่ท่านให้ตรงๆเลย
แม่ ให้ตรงๆขนาดนั้นให้ตรงๆปานนั้นโอ๊ยแม่น้ำขิงยังไปตัดเลนตัวเดียวนึง <chuckles>
เออ ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็คือสูตรคำนวณนี่ก็ไม่น้อยหน้า
น้อยหน่าเดินดี
ครับกี่งวดได้ไหมน้ำขิงพอจำได้ไหม
ป๊าดก็สิประมาณ10กว่างวดอยู่ประมาณ11งวดนะคันคาดว่าเพราะมันมาหลายมันจนฮอดสิสิ้นปีแล้วประมาณ10 งวด11งวด
อืม 10งวด11งวด
หลุดประมาณ2งวด3งวดนี่แหละ
อืม อืม ครับ
ถามว่าเดินดีพอเดินดีเนาะ
ไม่ธรรมดาเลยนะเนาะในสูตรนะครับ
ใช่ ใช่
ถึงว่าทำไมมีคนอยากมาเรียนอยากมาสอบถามเกี่ยวกับสูตรเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าแม่นมากเลยนะครับสำหรับสูตรคำนวณ
ใช่ตอนนี้ก็คือราคามันก็อยู่ที่1,999เขาเอื้อมถึงกันแล้วก็โทรมาค่อนข้าง
อืม
ถามเกี่ยวกับสูตรเยอะ
อืม
นะคะแต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะบางคนปัจจัยไม่ถึงก็รอปัจจัยก่อนรอมีตังค์มีทรัพย์ก่อน
ครับ
ถึงจะเรียน
ครับบางคนอาจจะว่ารอดูก่อนว่างวดนี้แม่นจริงหรือเปล่ารอดูว่าแม่นจริงไหม
ใช่ อาใช่ๆใช่ถ้างวดนี้เข้าอีกเขาก็ลงเรียนลงทะเบียนเรียนกันเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่มีหลายคนใช่ไหมที่มั่นใจในสูตรของเรามากแล้วก็มาเรียนแล้ว
ใช่ <chuckles> ก็อย่างเช่นคุณพ่อคนนั้นแหละคุณพ่อที่เขามาเรียน
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ เขาท่านไปเรียนแล้วก็ภาวนาให้ท่านคำนวณแล้วก็เห็น ในตัวเลขแล้วก็จับให้มันตรงท่านไม่ได้เอาไปแค่ของเราท่านก็มีสูตรของท่านเหมือนกันแต่ว่าท่านจะเอาไป
ครับ
เปรียบเทียบกันเอาไปจับดูว่าคู่เด่นของท่านกับคู่เด่นของเรามันเหมือนกันไหม
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในตารางกับตัวเลขของท่านน่ะมีจำนวนเหมือนกันหรือเปล่าถ้ามีปุ๊บท่านก็จะได้เก็งตัวเลขเนี่ยถูกต้องแล้วก็ ลงใส่กับตัวนั้นเลย
อ๋อแกจะเอาของแม่น้ำขิงกับสูตรที่ท่านมีอยู่แล้วไปเปรียบเทียบกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเก็งใส่กัน
ใช่แล้วสูตรเนี้ยท่านบอกว่า ท่านเนี่ยศึกษามา30ปี
โอ้30ปี
30ปีแล้วท่านก็บอกว่าท่านเป็นคน ชอบในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็คำนวณคำนวณคำนวณมาเนี่ยมันมีสูตรของท่าน30ปีท่านบอกว่าสูตรของท่านอะ4หลัก ท่านบอกว่าเราจะลอง
อืม
เผยก็คือ
ครับ
อาจจะบอกสูตรให้เราแล้วลองให้เราเนี่ยไปจับในการจับตัวเลข
ครับ
ใช่ท่านจะบอกเลยว่าท่านรู้เลยว่าคู่ไหนมาแรงคู่ไหนมาไม่แรง รอบนี้คี่มาแรงรอบใกล้จะถึงคู่มาแรงเนี่ยท่านจะรู้ภายใน1นาที
โอ
อันนี้ท่านเป็นคนบอกเองนะ
้ ครับ
ใช่ท่านศึกษามา30ปี
ครับผมไม่ธรรมดานะตรงนี้
ใช่ค่ะไม่ธรรมดาก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเมื่อไหร่ที่คุณพ่อมีเวลาว่างเนาะ
อืม
ก็สามารถแบ่งปันเราได้แต่ว่าสูตรนี้ยังไงเราก็จะเก็บไว้ก็คือเก็บไว้ในการเก็งตัวเลขนะคะ
อืม
ว่าควรจะจับคู่หรือจับคี่มันเป็น
ครับ
ค่ะ
วิธีการจับคู่หรือจับคี่
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการจับว่าหามหรือไม่หาม
อืมครับผม
แกบอกว่าทำมา65งวด เข้าอยู่ประมาณ65งวดแกบอกหลุดแค่2งวดอันนี้ก็
โอ
สุดย้อดเหมือนกัน
เข้ามา 60ทำ65เข้า63งวด
ใช่
ป๊าด
อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงท่านโทรมาเมื่อเช้าก็คุย
เออ ค่ะ
ครับ
กันเรื่องนี้ ใช่
แล้วแกได้ตรงกันไหมคะงวดนี้
อืม
วันนี้ตรงกันค่ะ แกบอกว่าจะมีคู่กับคี่
โอ้
ใช่ คู่นี่ก็คือจะขึ้นหน้า คี่จะท้ายหลัง แกเลยบอกว่า เราก็เลยถามว่าไอ้ที่ว่า43จับไว้นี่จะเข้าไหมคุณพ่อ แกบอกว่า มีสิทธิ์ที่จะเข้าเพราะว่าในตัวเลขของท่านมีครบทุกตัว
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าที่ ก็คือ FC ท่านบอกว่าถูก2-3แสนเนี่ยก็คือว่าเลขมันมาตรงกับของสูตรแม่น้ำขิงพอดี
ใช่ แล้วก็สูตร
ท่านก็เลยถูกเยอะ
ใช่ แล้วก็สูตรแล้วก็ท่านก็บอกว่าจะมีการสูตรนับ ตัวเด่นก็คือมันจะนับสาม นับสามนับสามอะไรของท่านแกบอกอยู่
ครับ ครับ ก็คือที่ท่านถูกก็คือมันเป็นสูตรของท่านมาตรงกับบังเอิญมาตรงกับแม่น้ำขิงก็เลยมีความมั่นใจ
<chuckles> ใช่ ใช่
ก็เลยลงเยอะ
ใช่ค่ะ
เออได้เป็นแสน2แสนเลย
ใช่
อืมก็คือว่าสุดยอดเลยนะสูตรคำนวณ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าจะหาแบบน้อยๆตัวไม่หลายตัวแล้วก็ถูก 3ตัวตรง3ตัวโต๊ดอย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่แล้วท่านก็บอกว่าสูตรเนี้ยมันยังไม่เคยเห็น ส่วนมากเห็นก็จะเห็นเป็นตารางอยู่แบบเนี้ยแต่ว่าวิธีการคำนวณหรือวิธีการจับตัวเลขอะไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นเหมือนกัน
หมายถึงท่านพูดกับสูตรแม่น้ำขิง
ใช่ก็คือท่านเนี่ยศึกษามาไม่ต่ำกว่า40-50สูตรแล้วตั้งแต่ที่ท่านเรียนมาไม่ใช่ว่าสูตรแค่ของเราแค่คนเดียวที่เรียนแต่ไปเรียนกับคนอื่นก็มี
ค่ะ
อืม
แล้วท่านก็เลยบอกว่าที่เรียนมาเนี่ยมีสูตรอันเนี้ยแปลกที่สุดไม่เคยเห็นแล้วก็เป็นสูตรที่ตรงตัวแล้วก็ง่ายแต่ว่าไปซับซ้อนในการจับ แกบอกงี้ใช่
อืม ซับซ้อนในการจับคู่3ตัวอย่างงี้ในการเก็ง
ในการวางตาราง ในการวางตาราง
อืมก็คือ
ใช่ค่ะไม่เคยเห็น
ในตารางนี้เราจะวางมั่วไม่ได้เราต้องวางตามนี้เลย
ใช่ค่ะวางมั่วไม่ได้ก็คือมันจะเป็น step ในการวาง
อ๋อครับครับผม
ของตาราง ใช่ค่ะ
อืมครับก็มี step ในการวางของมันถ้าเราวางไม่ถูกหลักเนี่ยเราจะจับคู่ไม่ถูกเลย
ก็ ถ้าวางไม่ถูกหลักก็ถามว่าในตารางมันมีตัวเลขไหมมีแต่ว่าเวลาการจับคู่จะจับมันจะจับยาก ใช่ถ้ากระจัดกระจายไปมันจะจับยาก
อืมครับครับผม ครับ ก็คือต้องได้เรียนอะเนาะถึงจะรู้ว่าเราจะต้องจับยังไงเราจะต้องวางยังไง
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ๆใช่ต้องได้เรียนเพราะว่าสูตรเนี้ยมันถามว่ายากไหมไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย
สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่ยาก
ใช่สำหรับคนที่รู้จะไม่ยากแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะยังงงอยู่ว่าอาจับยังไงมายังไง
อืม อืม ครับครับผม
ใช่
วันนี้เดี๋ยวให้แม่น้ำขิงนี่เก็งให้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็
ใช่ๆ
เดี๋ยวเลขธูปด้วยเราจะพูดเลขธูปลงไปในช่องด้วย นะครับ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเลขธูปก็อย่าพลาดอย่าเผลอนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า แตกบนล่างมาแล้วนะครับ
ถ้ารอบนี้เข้า3ตัวเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ปังมากเลย
อันซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก่อน3 2 3 3 2 3 4นี่ ได้ซื้อบ่ฮะเดี๋ยวหนูเบิ่งกันเหมือนจะซื้อไว้4ใบนะคะ อย่าลืมสนับสนุนรัฐบาลไทยด้วยเด้อพี่น้อง สนับสนุนรัฐบาลไทยเบิ่ง เออนี่34
34
นี่
นะครับ
43
3443
คันถูกนี่เบิ่งแล้วเพิ่นอาจจะเป็นคน ผู้โชคดีคนต่อไปได้ 10 24 ล้านพุ่นบ่นี่
อืม ครับ
นะคะ แม่น้ำเขียงขอเนี่ยคำนวณเลยก็ได้
ครับผม
ต้องสนับสนุนรัฐบาลไทยนะคะ เฮ้ยบอก
โอ้ย
โอ้ย
แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมถ้าไม่ชอบที่จับให้ก็ไปจับเองในตาราง
ใช่ค่ะแล้วก็เน้นย้ำทุกรอบว่ามันคือแนวทางเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะไปหยิบจากสลากกินแบ่งรัฐบาล
มันเป็นแนวทาง
แล้วที่คุณพ่อท่านถูกหลัก 2-3 แสนเนี่ยท่านจับในตารางหรือว่าท่านจับที่แม่น้ำขิงจับคู่ให้
ท่านจับในตารางค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ถ้ามันมีตัวที่ว่าเราจับคู่ให้ท่านก็เอาในตัวที่ มีคู่ด้วยใช่ค่ะ
ครับ
ก็แบบว่าแกก็จะดูในตารางเนาะว่าเด่นน่ะมันตรงกับท่านหรือเปล่ามีตัวไหนที่ว่าในตารางตรงกับท่าน
ครับ
ตัวที่ชอบท่านก็จะลงเยอะหน่อย
วันนี้ก็สัญจรกำแพงเพชรเนาะ แล้วก็เลขจะออกมาในแนวไหนเราก็ยังไม่มีใครทราบนะครับแต่ว่าแม่น้ำขิงสูตรแม่น้ำขิงนี่สัญจรก็บ่ย่าน
<laughs> แม่นบ่ย้าน
สัญจรก็บ่ย่าน FC ส่วนใหญ่ก็จะกลัวสัญจรเนาะเพราะว่าเลขอาจจะเคลื่อนไปออกแบบ ที่ไม่เคยออกมาก่อน
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเลขตองเลขเบิ้ลเลขหามหรือยังไงก็ บางคนก็คิดไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ช่วงนั้นเลขเหมือนเลขหามออกประมาณ
4 งวด 3-4 งวด
3 งวด 3-4 งวดเนาะ ก็อย่างว่าจับคู่ไว้ก็ดีนะคะ3ตัว ต้องให้มันเหมือนกัน ทั้งในกลุ่มแล้วก็ในไลฟ์ แล้วเพิ่นสิ <laughs> เพิ่นจะว่าอ้าวทำไมให้ตัวนี้แล้วทำไมยังให้ตัวนี้นะคะ2 2 4 7 2 4 7 โอเค ต้องเอาเลขที่ว่าเขาจับไอ้นั่นไหมนะไอ้นางรำผู้ชายที่จับนั่นนะ จับ
อ๋อ
เอาแต่เลขธูปก็ได้ค่ะ
ปิงปอง
เราเอาแต่เลขธูปที่เราจุดดีกว่า
โอเค
เราแต่เลขธูปกับเลขสูตรคำนวณเนาะ
ค่ะ
เราจะเน้นตัวที่ว่าออกบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งที่ออกบ่อยก็คือเป็นสูตรคำนวณกับเลขธูปที่แม่น้ำขิงนี่จุดนะครับเพราะมันเหมือนเป็นดวงของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
เน้นตัวไหนนะคะ
สองตัวสองตัวจะเน้น42กับ32นะคะ
ตัว
42กับ32
ค่ะส่วนสามตัวจะมี932ให้กันไว้ทั้ง43 32แล้วก็43ก็กันไว้เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่า42อ่ะมันหาไม่ได้ ก็เลยเอา43ลอตเตอรี่
ครับอืมครับ
แม่น
42น่าจะดังอยู่นะคะ
เออหา
อา
แล้ว
บ่ได้ไหม
ตัวรอง19ใช่ไหมคะ
ตัวรองใช่ค่ะตัวรองก็คือ19หัวกับท้ายให้ปิดไว้กันหน่อยว่ามันออกดูคือกันนะคะ
ค่ะ
มันออกบ่อย1กับ9ก็เลยกันไว้ให้นะคะ จำนวนเลขสองตัวก็จะมีทั้งหมด5คู่เนาะแล้วก็สามตัวก็จะมีอยู่แค่3คู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวที่แม่น้ำขิงชอบที่สุดเลยตัวที่ว่าคิดว่าน่าจะมาเป็นตัวไหน
932แล้วก็ชอบ42 32แต่ว่ามันหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ก็เลย43ไว้เพราะมันเป็นตัวเด่น
ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
อืมครับผม
แล้วธูปได้ตัวไหนนะคะเลขธูป
เลขธูปอาสมได้526ค่ะ
อืม
ไม่มีในตารางซะด้วย
อืมเลขธูปไม่เหมือนในตารางเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> ให้มัน
มีแต่ 29
มีแต่สอง
อืม
ใช่มีแต่29แต่ว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันนี่แหละ
ครับ
นะ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าในตารางเนี่ยไม่หลุดนะครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ แต่อย่าลืมนะอย่าลืมพลิกตัวนี้ไว้ด้วยเผื่อมันเป็น6 6 3 2เนี่ย พลิกบ่
932 632เอากันไหมก็ได้
อ่า พลิกไว้ดีกว่านะ
632
เพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน
กันไว้สักตัวหนึ่งเป็นตัวกันเนาะ
ไปเลยนั่น
932 632เป็นตัวกันนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเป็นตัวกันเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน เหมือนที่เขาบอกว่ามี1ก็ต้องมี7รอบนี้มี 1ก็มี7แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้จับ1ให้เลยนะคะ
อืม อืม
แต่ก็อย่างว่าเน้นเป็นแนวมันเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบนะคะจับเองได้เลย ถ้าไม่ชอบก็คือจับเองได้เลย
ครับส่วนใหญ่คนที่ถูกกับแม่น้ำขิงเนี่ยบางคนก็ถูกที่เราจับให้บางคนก็ถูกที่เขาจับเอาเองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ส่วนใหญ่ก็คือบางทีเขาไม่ได้เอาตัวที่เราจับหรอกค่ะก็คือเขาก็เอาตามที่ว่าเขามีเซนส์ในการจับคู่ในตาราง มันก็เหมือนการตารางเนี่ยจำนวนตัวเลขเนี่ยก็เหมือนการที่เราได้เก็งตัวเลข
ครับ ครับ
ให้มั่นใจมากกว่าเดิมจากที่เราจะซื้อกระจายกระจายมันก็มีในช่องตารางแล้วก็เก็ง
ครับ ครับ คือเราซื้ออย่างมีเป้าหมายดีกว่าเราซื้อมั่ว
ใช่ค่ะ แต่บางคนเห็นอยู่ในโทรทัศน์จั่งซี้เห็นงูอั่นเลื้อยเข้ารถแหน่อั่นซื้อตามป้ายทะเบียนนั้นมี 10คันไปป้ายทะเบียนบ่คือกันจักคันเลยซื้อซะเลย
อืม เออจะไหวเปล่าเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วสูตรตัวนี้ที่ว่าเราเก็งออกมาเนี่ยแม่น้ำขิงเก็งคนเดียวหรือว่าให้ครูเบนช่วยเก็งครับ
รอบนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเกร็งทั้งสองคนพยายามเก็งให้ได้ รอบที่แล้วก็เก็งสองคนมันก็เลยเข้ารอบนี้ก็เก็งสองคนอีกเหมือนกัน
อืม
ก็คือเอาทั้งตัวที่เราไม่ชอบแต่คนอื่นเขาชอบมาแล้วก็ทั้งตัวที่เรา
อ๋อ ครับ
ชอบมาด้วยใช่ค่ะก็คืออาจจะออกตัวคนอื่นที่เขา ชอบแต่ไม่ได้แต่ตัวเราไม่ชอบก็มี
ใช่ เราจะเอาแต่ของมุมมองตัวเองไม่ได้เราต้องเอามุมมองของคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ก็เลยต้องมีการเกร็งสองคนแล้วก็จับ
อืม ครับ
ช่วยกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ขนาดว่าเราจะเอาแต่เลขของตัวเองเนี่ยตัวที่เราชอบมันอาจจะไม่ออกอย่างงี้เนาะ
แม่น <chuckles>
เออ
บัดนี้ไปออกของคนอื่นมักจั่งซี้นะรอบเมื่อกี้ก็จับ
ใช่ๆอืม
เห็นไหมไม่ออกตัวที่ชอบไปออกตัวที่เราไม่ชอบ
ครับผมแต่ว่าถามว่าในตารางมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกไหมมันมี
ใช่ค่ะ มีค่ะมีเปอร์เซ็นต์เข้ามีเปอร์เซ็นต์ถูก
อืม 100% เลยแหละเนาะในตารางอะ
โอ้โฮก็
อืมถ้าจับดีๆหน่อยก็เป๊ะเลยนะครับ
เป๊ะเลยแต่ส่วนมากที่มันหลุดก็คือไม่ได้หลุดจากตลาดแต่หลุดจากการจับคู่มากกว่า
ค่ะ
อืม
ใช่อันไหนที่ไม่ชอบแล้วมันออกดีดีอันไหนชอบเนี่ยบ่ค่อยออกหรอก
ครับ
แม่น
แต่งวดนี้ก็เลขไม่หลายตัวเนาะเพราะว่ามันมีเลขซ้ำ2ตัวมี 44กับ22เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลขอะไร1 2 3 4 5ตัว5ตัว รอบนี้มี5ตัว
ครับ ครับผม
แล้วก็ รอบนี้จับคู่ง่ายด้วยจับคู่ง่าย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะแต่มันจะออกไหมก็อีกแบบหนึ่ง <chuckles>
แล้วก็ ครับครับผม
ใช่แต่ก็มั่นใจเดะพี่น้อง
ครับ
ทุกครั้งก็คือต้องมั่นใจในสูตรตัวเองอยู่แล้วว่าสูตรตัวเองก็
อืม
ค่ะ
เดินดีก็ต้องมั่นใจ
ครับผม ครับ
ใช่ค่ะ
ก็งวดนี้สัญจรด้วยไม่รู้ว่าเลขจะออกในลักษณะไหนเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก2วัน
ใช่ค่ะ ใช่2วันเองเหรอ
30กับ1
อ๋อ
วันนี้29 30กับ1เนาะก็วันที่1เลขออกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอเค ใช่แล้วอีก2วันออกตรงกับวันจันทร์วันจันทร์นี่ก็เลขสูงอยู่แล้ว
ครับ
สูงบ่รึสูงหรือต่ำเลขออกต่ำหรือสูง
อืมก็ไม่แน่นะครับผมเนาะ
ใช่
อาจจะเป็นต่ำหรือเป็นสูงสัญจรนี่ไม่มีใครคาดเดาได้เลย
แม่น นะคะแต่ก็เน้นย้ำว่าเป็นแนวทางนะพี่น้องแล้วก็
ครับเป็นแนวทาง
วันนี้ก็จะมาบอกเนาะก็คือครูเบนนะคะ ท่านได้ทำกิจกรรมนะคะตอนแรกก็กะจะว่า ไม่ได้ทำแต่ว่าก็คือคนเรียกร้องขอมาเยอะนะคะก็คือจะมีการ สวดมนต์ข้ามปีวันที่31ธันวาคมนะคะ แล้วก็จะมีการวันนั้นก็จะมีพิธีจุดเทียนคำด้วยนะคะ เสริมดวงนะคะ ให้ เสริมดวงข้ามปีดีกว่าเนาะปีหน้าก็จะได้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ชีวิตจะได้พลิกผันจากสิ่งร้ายๆก็จะกลายเป็นดีนะคะวันนั้นก็จะมีการจุดพิธี จุดเทียนพิธีเสริมโชคเสริมลาภนะคะ คนที่สนใจอยากเสริมโชคเสริมลาภก็สามารถ ลงชื่อวันเดือนปีเกิดได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ท่านถือว่า เห็น ความทะเยอทะยานนะคะ คนที่อยากจุดเนาะ ตอนแรกท่านกะจะไม่ได้จุดแล้ว แต่ว่าท่านเห็นว่าโอเค ยังไงก็จะข้ามปีก็เลยจุดข้ามปีด้วย แล้วก็จะเป็นการเปิดประตูโชคลาภในปีนั้นด้วย จะได้พบแต่สิ่งดีๆค่ะ
ครับถ้าเริ่มปีใหม่ก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่เป็นคนที่ดวงดีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ก็อาจจะเป็นคนได้โชคใหญ่ของปีหน้ารับทรัพย์อย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจลงทะเบียนเรียนเกี่ยวกับสูตรแม่น้ำขิงเนาะก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ
เนาะ
ก็คืออาจจะยังไม่มั่นใจเราก็รอดูงวดนี้ก่อน ถ้างวดนี้เข้า คนที่อยากจะมาเรียนก็สามารถเข้ามาเรียนได้ ถึงจะมาเรียน ตัวต่อตัวก็ได้ หรือว่าจะเรียนทางออนไลน์ก็ได้นะคะ สูตรเราเนี่ยจะไม่ค่อยซับซ้อนนะคะ เราจะมีตำราสูตรให้นะคะ ในการเปิดศึกษาเปิดอ่านนะคะ จะเป็น หัวข้อหัวข้อนะคะ สามารถศึกษาได้เลยด้วยตัวตนเองนะคะ แล้วก็ สิ่งที่จะได้จากการที่มาเรียนสูตรเนาะยังไงก็เหมือนเงินนี้ก็เหมือนกันร่วมทำบุญนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ปัจจัยส่วนเนี้ยเราก็เอามาพัฒนาอาสมนะคะ แล้วก็มาร่วมสร้างอาสมนะคะ เพราะว่ายิ่งสร้างก็ยิ่งจะทำให้ที่ที่เนี้ยน่าอยู่แล้วก็น่าชื่นชมนะคะ คนที่เข้ามาก็จะได้ เห็นในสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็คนที่เรียนสูตรก็คือเนี่ยแหละก็คือจะได้ลูกแก้วว่านสาวลงนะคะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เขาจะเรียก1เหรียญเนาะ
ครับ
แล้วก็ตำราสูตรนะคะ แล้วก็จะได้บทคาถานะคะเปิดโชคเปิดลาภหน้าสุดท้ายของตำราสูตรนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะ มีกำลังไม่ถึงนะคะ ค่าเรียนสูตรจะอยู่1,999 บาท ถ้าไม่มีกำลังแต่ว่าอยาก มีเครื่องรางนะคะ หนุนดวงนะคะ หรือว่าเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีให้กับตัวเองก็คือ จะเป็นลูกแก้วก็สามารถบูชาได้นะคะ อยู่ที่599นะคะ ปัจจัยทุกๆอย่างนะคะ ทั้งสูตรหรือว่าทั้งการจุดเทียนคำหรือลูกแก้วที่ว่าทุกท่านที่มาบูชานะคะ ปัจจัยส่วนนี้ก็คือหลักๆ เราก็จะเอามาร่วมพัฒนาอาสมนะคะ ก็เหมือนการร่วมสร้างทำบุญเนาะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็
ก็ นะ
ใครที่สนใจเนาะก็คือจะมีช่องทางติดต่อนะคะ ท้ายคลิปเลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้หรือว่าโทรติดต่อมาได้ผู้รับสายก็จะเป็นแม่น้ำขิงเองนะคะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็สำหรับเรื่องเกี่ยวกับการเรียนสูตรบางคนอาจจะยังลังเลอยู่
ใช่ค่ะ
อาจจะมองว่าเอ๊ะเดี๋ยวรอดูหรือเปล่าแม่นจริงหรือเปล่ารอดูงวดนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ก็สามารถ ใช่ค่ะ ก็คือสามารถรอดูสัก 3-4 งวดเพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์ได้ค่ะก็สามารถ
อืม ครับ
ดูได้เราก็จะไม่ บังคับหรือว่าอะไรนะคะก็คือเราก็ตามกำลังเนาะบางคนเขาก็โอเคไม่เรียนก็ได้แต่ขอรอออกงวดต่องวดแต่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ให้เผื่ออาจจะมีธุระอย่างเงี้ยก็เผื่ออยากมีสูตรไปโอเคคำนวณเองก็ได้โดยการที่เราสามารถคำนวณเองได้ตั้งแต่ต้นแล้วไปหาซื้อได้
อืม ครับ อืม อืม
ทัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอยากจะ เรียนไปแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนแล้วแต่ความต้องการของตัวเองก็ได้
ใช่ ใช่หรือว่าอยากจะเรียนเพื่อเอาไปควบคู่กับสูตรตัวเองว่าความแม่นยำความเน้นของเราเนี่ย
อา ครับ ครับ
เข้าหากันได้หรือเปล่า
ครับผมเห็นหลายคนเหมือนกันนะแบบรอดูรอดูไปก่อนแล้วก็ถูกจริงๆแล้วก็มาเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกจริงๆแล้วก็มาเรียน
ค่ะ
เออ
ท่านบอกโอ้ยท่านคนที่ว่าถูกเยอะเนี่ยแกบอกเลยนะไงงวดนี้ก็เข้าแม่ขิงไงงวดนี้ก็เข้าเพราะว่าตรงตัวกับที่ผมชอบยังไงก็เข้า 100%ปรากฏเข้าอีหลี <chuckles>
เออ เออแกมีความมั่นใจสูงมากเลยเนาะ
มั่นใจสูงผมมั่นใจให้ผมเสียเท่าไหร่ผมก็มั่นใจเพราะว่าผมมั่นใจในสูตรของผมแล้วก็สูตรของแม่น้ำขิงสูตรนี้ผมศึกษามา30ปี
ป๊าด30 ปี
30 ปีหนูก็ถามนะว่า30ปีของคุณพ่อนี่ก็เข้าดีบ่หลุดดีบ่ ท่านก็บอกว่าตั้งแต่ศึกษาสูตรมาเข้าดีได้เกือบทุกงวด
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแค่หลังๆเนี่ยมันไม่เข้าก็เลยอยากเอาสูตรมา เสริมให้สูตรตัวเองพัฒนาสูตรตัวเองไปอีกใช่
ครับครับผม
ใช่ค่ะแต่สูตรแกเนี่ย
เนาะก็
แกไม่ได้บอกคนทั่วไปก็คือไม่ได้ปล่อย
ครับ
แกจะบอกสำหรับคนที่แบบเหมือนรู้สึกว่าเหมือนมีญาณสัมพันธ์กันเท่านั้นถึงจะแบ่ง
ค่ะ
อืมครับ
ปันสูตรใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยเนาะ
เป็นเรื่องดี
ถ้าเอาสูตรมาจับใส่กับของแม่น้ำขิงนี่เลขยิ่งจะแม่นไปใหญ่เลย
ใช่แต่ว่าสูตรแกซับซ้อนมากเราต้อง ให้แกอธิบายเยอะเลยค่ะมันซับซ้อนมากใช่ค่ะ
อืม ครับ ครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับอาจจะได้จับสูตรมาใส่กันเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะครับไปยังไงก็ขอขอบคุณแม่น้ำขิงนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ มินิมอล
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่น้ำขิงโค้งสุดท้ายตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ
เอาน้ำมาพี่เนาะ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถ้าเอาอย่างนี้บ่เลย ไปจากสองสาม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เออจะเอามาบริจาค
วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้มาแซว